จงนิ่งสงบเข้าไว้ คนที่ไม่เห็นค่าคุณจะรู้สึกเจ็บเอง ความเงียบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการตอบโต้ที่ทรงพลังที่สุด เคยไหม ยิ่งพยายามอธิบาย ยิ่งพยายามพิสูจน์ตัวเอง ยิ่งพยายามทำให้เขาเข้าใจคุณ แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือ สายตาเฉยชา คำพูดดูถูก หรือการกระทำที่ทำเหมือนคุณไม่มีค่าอะไรเลย คุณอาจเคยถามตัวเองว่า เราทำผิดอะไร เรายังดีไม่พออีกเหรอ ทำไมเขาถึงมองข้ามเราได้ง่ายขนาดนี้ และหลายครั้งคุณเลือกจะเถียง เลือกจะอธิบาย เลือกจะพิสูจน์ เพราะคุณคิดว่า ถ้าเขาเข้าใจ ถ้าเขาเห็นความพยายาม ถ้าเขาเห็นคุณค่า ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ความจริงที่เจ็บปวดกว่านั้นคือ คนที่ไม่เห็นค่าคุณตั้งแต่แรก ไม่เคยตั้งใจจะมองคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะอธิบายเก่งแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะพยายามมากเท่าไหร่ เขาก็ยังเลือกจะมองข้าม และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่แพ้ เพราะเขาเอาพลังชีวิตไปฝากไว้กับสายตาของคนอื่น แต่วันนี้ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ผมอยากให้คุณหยุดก่อน แล้วฟังประโยคนี้ให้ชัด ความนิ่งสงบของคุณจะทำให้คนที่ไม่เห็นค่าคุณ เจ็บปวดได้ลึกกว่าคำพูดใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ใช่เพราะคุณไปทำร้ายเขา ไม่ใช่เพราะคุณแก้แค้น แต่เพราะคุณไม่เล่นเกมของเขาอีกต่อไป บทความชุดนี้ไม่ได้สอนให้คุณเอาคืนด้วยความรุนแรง ไม่ได้สอนให้คุณพูดให้เจ็บ ไม่ได้สอนให้คุณลดตัวลงไปเหมือนเขา สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS บทความชุดนี้ไม่ได้สอนให้คุณเอาคืนด้วยความรุนแรง ไม่ได้สอนให้คุณพูดให้เจ็บ ไม่ได้สอนให้คุณลดตัวลงไปเหมือนเขา แต่มันจะสอนให้คุณยืนอยู่ในที่ของคุณอย่างสงบ จนคนที่เคยเหยียบย่ำคุณ ต้องเป็นฝ่ายรู้สึกเจ็บเอง และบทแรกคือรากฐานของทุกอย่าง บทที่ 1 ความนิ่งคือการตัดอำนาจของคนที่ดูถูกคุณ คนที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คุณคิด เขาไม่ได้เหนือกว่าคุณ เขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเสมอไป แต่สิ่งเดียวที่เขามีคืออำนาจทางอารมณ์เหนือคุณ อำนาจนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากทุกครั้งที่เขาพูดดูถูกแล้วคุณสะเทือน เกิดจากทุกครั้งที่เขาเมินแล้วคุณพยายามเรียกร้องความสนใจ เกิดจากทุกครั้งที่เขามองข้ามแล้วคุณรีบพิสูจน์ตัวเอง เขาไม่ได้ชนะเพราะเขาเก่ง เขาชนะเพราะคุณยังตอบสนองต่อเขา ลองนึกภาพตาม คุณเหมือนคนที่ยืนอยู่หน้าเวที แล้วมีใครบางคนตะโกนใส่คุณว่า แกไม่มีค่า ถ้าคุณตะโกนกลับ เขารู้ทันทีว่าเสียงของเขามีผล แต่ถ้าคุณนิ่ง ไม่เถียง ไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาจะเริ่มไม่มั่นใจ เริ่มตั้งคำถาม เริ่มรู้สึกว่า หรือจริงๆ แล้วคำพูดของเรามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ความนิ่งคือการไม่ให้อาหารกับอัตตาของเขา คนที่ดูถูกคนอื่นมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือเขาต้องการการตอบสนอง ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ น้ำตา การอธิบาย หรือแม้แต่การเถียง ทั้งหมดนั้นคืออาหารของอัตตาเขา แต่เมื่อคุณนิ่ง อัตตาเขาจะเริ่มอดอาหาร และอัตตาที่อดอาหารจะเริ่มดิ้น เริ่มทรมาน เริ่มรู้สึกไม่มั่นคง นี่แหละคือความเจ็บที่ลึกโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวอย่างเปรียบเทียบ ลองนึกถึงคนสองคนถูกเหยียดเหมือนกัน คนแรกรีบอธิบาย รีบพิสูจน์ รีบแสดงให้เห็นว่าฉันมีค่า ผลลัพธ์คือ เขากลายเป็นคนที่ต้องการการยอมรับ คนที่สอง เงียบ นิ่ง ใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว ผลลัพธ์คือ คนที่เคยดูถูก เริ่มสงสัยตัวเอง หรือเราจะตัดสินเขาผิด ทำไมเขาดูไม่เดือดร้อนเลย หรือจริงๆ แล้ว เขาไม่ได้ต่ำอย่างที่เราคิด ความนิ่ง เปลี่ยนบทบาทจากผู้ถูกตัดสิน เป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นตั้งคำถาม ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ คุณหยุดเสียพลังกับคนที่ไม่ควรได้มัน คุณกลับมาเคารพตัวเองโดยไม่ต้องรอคำยอมรับ คนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มรู้สึกเสียอำนาจ และบางคนจะเริ่มเจ็บ เพราะเขาไม่สามารถควบคุมคุณได้อีก และนี่เป็นเพียงบทแรกเท่านั้น ในบทถัดไป ผมจะพาคุณเข้าไปลึกกว่านี้ ว่าเหตุใดคนที่ไม่เห็นค่าคุณ มักเป็นคนที่กลัวคุณมากที่สุด โดยไม่รู้ตัว บทที่ 2 คนที่ไม่เห็นค่าคุณ มักเจ็บปวดกับความนิ่งของคุณมากกว่าที่คุณคิด มีความจริงข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอน คนที่ชอบลดค่าคนอื่น ไม่ได้มั่นคงอย่างที่เขาแสดงออก ภายนอกเขาอาจดูมั่นใจ ดูเหนือกว่า ดูเหมือนคนที่ไม่แคร์ใคร แต่ลึกลงไป เขาเป็นคนที่ต้องการการยืนยันอยู่ตลอดเวลา และหนึ่งในวิธีที่เขาใช้ยืนยันคุณค่าตัวเอง คือการทำให้คนอื่นต่ำกว่าเขา ทำไมเขาต้องลดค่าคุณ เพราะถ้าคุณดูไร้ค่า เขาจะรู้สึกมีค่า เพราะถ้าคุณดูด้อยกว่า เขาจะรู้สึกเหนือกว่า และเพราะถ้าคุณตอบสนอง เขาจะรู้สึกว่าฉันยังมีอิทธิพลต่อเธอ นี่คือเหตุผลที่ เมื่อคุณเจ็บ เขากลับรู้สึกดี เมื่อคุณโกรธ เขากลับรู้สึกชนะ แต่ทั้งหมดนั้นจะพังลงทันทีเมื่อคุณนิ่ง ความนิ่งคือกระจกที่สะท้อนความกลัวของเขา ลองสังเกตให้ดี เมื่อคุณไม่โต้เถียง เขาจะเริ่มพูดมากขึ้น เมื่อคุณไม่อธิบาย เขาจะเริ่มอธิบายแทนคุณ เมื่อคุณไม่แสดงอารมณ์ เขาจะเริ่มหงุดหงิด เพราะอะไร เพราะความนิ่งของคุณทำให้เขาเริ่มได้ยินเสียงในหัวตัวเอง และเสียงนั้นกำลังถามเขาว่า หรือจริงๆ แล้ว เราไม่ได้สำคัญอย่างที่คิด คนที่มั่นคงจริงไม่ต้องการเหยียบใคร แต่คนที่ต้องเหยียบคนอื่นกำลังกลัวว่าจะถูกเหยียบกลับ ตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงสถานการณ์นี้ มีคนหนึ่งเคยพูดจาดูถูกคุณต่อหน้าคนอื่น เคยทำเหมือนคุณไม่มีตัวตน เคยทำเหมือนคุณไม่สำคัญ วันหนึ่ง คุณหยุดตอบ หยุดอธิบาย หยุดแสดงออก คุณยังสุภาพ ยังนิ่ง ยังใช้ชีวิตของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาเริ่มถามถึงคุณ เริ่มพูดถึงคุณ เริ่มจับตามองคุณ ไม่ใช่เพราะเขารักคุณ แต่เพราะเขาเริ่มไม่สามารถอ่านคุณออก และสำหรับคนที่เคยควบคุมคุณได้ การอ่านคุณไม่ออกคือความทรมานอย่างหนึ่ง ความนิ่งไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณจับทางยากขึ้น คนที่เคยดูถูกคุณ เคยคิดว่าคุณจะเป็นแบบเดิมเสมอ โกรธเหมือนเดิม เจ็บเหมือนเดิม อธิบายเหมือนเดิม แต่เมื่อคุณเปลี่ยน โดยไม่ประกาศ โดยไม่อธิบาย โดยไม่ประกาศชัยชนะ เขาจะเริ่มรู้สึกว่า คนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว และเมื่อเขาไม่รู้ว่าจะรับมือคุณอย่างไร ความมั่นใจของเขาจะเริ่มสั่น ผลลัพธ์ที่ค่อยๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณเริ่มรู้สึกสงบจากภายใน ไม่ใช่สงบเพราะยอม แต่สงบเพราะไม่ต้องพิสูจน์ คุณเริ่มเห็นชัดว่า ใครควรค่าแก่พลังของคุณ และใครไม่ควรได้มันแม้แต่นิดเดียว คนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ใกล้คุณ และบางคนจะเริ่มเจ็บเงียบๆ เพราะเขาไม่สามารถกดคุณได้เหมือนเดิม ข้อคิดสำคัญจากบทนี้ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเสียหน้า แค่ยืนในที่ของคุณอย่างสงบ เขาก็จะรู้สึกเสียหน้าเอง เพราะความนิ่งไม่ได้ทำร้ายใคร แต่มันไม่ให้ที่ยืนกับอัตตาที่บิดเบือน และในบทถัดไป ผมจะพาคุณไปเห็นความจริงอีกขั้นว่าทำไมการพยายามพิสูจน์ตัวเอง ถึงทำให้คุณถูกมองว่ามีค่าน้อยลง และทำไมการหยุดพิสูจน์จึงทำให้คุณดูมีค่าขึ้นอย่างเงียบๆ
บทที่ 3 ยิ่งพยายามพิสูจน์ตัวเอง ยิ่งถูกมองว่ามีค่าน้อยลง นี่คือความจริงที่เจ็บ แต่ถ้าคุณเข้าใจมัน ชีวิตคุณจะเบาขึ้นทันที คุณค่าที่แท้จริงไม่ต้องการการอธิบาย แต่คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนที่เคยถูกมองข้าม มักทำสิ่งตรงกันข้าม เขาพยายามทำให้คนอื่นเห็น พยายามแสดง พยายามอธิบาย พยายามบอกว่า ฉันไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด และโดยไม่รู้ตัว การกระทำเหล่านั้นกำลังบอกคนอื่นว่า คุณค่าของคุณยังต้องการการยืนยันจากภายนอก ทำไมการพิสูจน์ตัวเองถึงลดคุณค่าคุณในสายตาคนอื่น ลองคิดตามอย่างใจเย็น ถ้ามีของชิ้นหนึ่ง ต้องมีคนยืนตะโกนบอกตลอดว่า ของชิ้นนี้แพงนะ ของชิ้นนี้ดีจริงนะ คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะเริ่มสงสัยว่าถ้ามันดีจริง ทำไมต้องตะโกน คนก็เช่นเดียวกัน คนที่มีคุณค่าในตัวเองไม่จำเป็นต้องบอกใคร เขาแค่เป็น และผลลัพธ์จะพูดแทนเขาเอง คนที่ดูถูกคุณกำลังล่อให้คุณเล่นเกมที่คุณแพ้ตั้งแต่ต้น เกมนั้นคืออะไร เกมของการพิสูจน์ เพราะทันทีที่คุณเริ่มอธิบาย เขาจะเป็นฝ่ายตั้งกติกา คุณต้องทำให้เขาพอใจ คุณต้องผ่านมาตรฐานเขา คุณต้องทำให้เขายอมรับ และคุณจะไม่มีวันชนะ เพราะเขาเป็นคนตัดสิน นี่คือเหตุผลที่ ยิ่งคุณพยายาม เขายิ่งขยับเส้นให้สูงขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะเขาไม่เคยตั้งใจจะให้คุณชนะ ตัวอย่างเปรียบเทียบที่ชัดเจน ลองนึกถึงคนสองคนที่ทำงานเก่งพอๆกัน คนแรกพยายามอธิบายทุกอย่าง รายงานทุกความสำเร็จ กลัวคนอื่นไม่เห็นคุณค่า คนที่สองทำงานส่งผลลัพธ์แล้วเงียบ ผลลัพธ์คืออะไร คนแรกถูกมองว่าต้องการการยอมรับ คนที่สองถูกมองว่าน่าเชื่อถือ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาไม่เร่งให้ใครเชื่อ การหยุดพิสูจน์คือการเอาคุณค่ากลับคืนมา เมื่อคุณหยุดอธิบาย หยุดแก้ตัว หยุดปกป้องภาพลักษณ์ คุณกำลังบอกโลกอย่างเงียบๆว่า ฉันโอเคกับตัวเองแล้ว และคนจะรับรู้สิ่งนี้แม้คุณไม่พูดออกมา พลังของคนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไร คือพลังที่สงบ แต่น่าเกรงขามอย่างประหลาด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง คุณมีพลังงานเหลือให้ชีวิตตัวเอง ไม่หมดไปกับเอาใจใคร คนที่ไม่เห็นค่าคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเอื้อมยากขึ้น คนที่เคยมองข้ามจะเริ่มมองใหม่ ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยน แต่เพราะเขาเริ่มเห็น และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่รู้สึกไร้ค่าอีก แม้ไม่มีใครปรบมือให้ ข้อคิดจากบทนี้ คนที่รู้คุณค่าตัวเองไม่จำเป็นต้องประกาศ แต่คนที่ไม่รู้มักจะตะโกน ถ้าคุณหยุดตะโกน หยุดอธิบาย หยุดพิสูจน์ คุณไม่ได้หายไป คุณแค่ยืนอยู่ในระดับที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร
บทที่ 4 การเดินจากไปอย่างเงียบๆ คือบทลงโทษที่คนไม่เห็นค่าคุณ ไม่เคยเตรียมใจรับ คนจำนวนมากคิดว่าการจากลาต้องมีคำอธิบาย ต้องมีเหตุผล ต้องมีความชัดเจน แต่ในโลกของจิตวิทยา การจากลาอย่างเงียบๆทรงพลังที่สุด ไม่ใช่เพราะมันโหด แต่เพราะมันไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัว ทำไมความเงียบหลังการจากลาถึงทำให้คนเจ็บลึก เพราะคนที่ไม่เห็นค่าคุณ คุ้นเคยกับการมีคุณอยู่ตรงนั้น คุ้นเคยกับการที่คุณ รอ อดทน อธิบาย ให้อภัย เขาไม่ได้รักคุณ แต่เขารักอำนาจที่มีเหนือคุณ และเมื่อวันหนึ่ง คุณหายไป โดยไม่โวยวาย ไม่ประชด ไม่เรียกร้อง สิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่ตัวคุณ แต่คืออำนาจของเขา ความเงียบทำให้เขาไม่มีอะไรจะจับมาโทษ ถ้าคุณด่า เขาจะบอกว่าคุณแรง ถ้าคุณร้องไห้ เขาจะบอกว่าคุณอ่อนแอ ถ้าคุณเถียง เขาจะบอกว่าคุณเอาแต่ใจ แต่ถ้าคุณเงียบและเดินจากไปอย่างสงบ เขาไม่มีเรื่องเล่า ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีบทบาทให้ตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ และสิ่งนี้ทำให้เขาเจ็บลึก โดยไม่รู้จะโทษใคร ตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณถูกมองข้าม ถูกละเลย ถูกทำให้รู้สึกไม่มีค่า ทางเลือกแรก คุณโวยวาย เรียกร้อง อธิบายว่าคุณเจ็บแค่ไหน เขาฟังบ้าง ไม่ฟังบ้าง และสุดท้ายคุณก็ยังอยู่ที่เดิม ทางเลือกที่สอง คุณเงียบ หยุดคาดหวัง หยุดอธิบาย แล้วค่อยๆถอยออกมา คุณไม่ได้ปิดประตูใส่หน้า คุณแค่ไม่ยืนเฝ้าประตูนั้นอีก ผลลัพธ์คืออะไร วันหนึ่ง เขาจะเริ่มรู้สึกถึงความว่างที่ไม่มีใครเติมเต็มเหมือนเดิม การจากลาอย่างสงบไม่ใช่การหนี แต่คือการเคารพตัวเอง หลายคนกลัวการเดินจากไป เพราะคิดว่า ถ้าเราไป เขาจะคิดว่าเรายอมแพ้ แต่ความจริงคือ คนที่ยอมแพ้ คือคนที่อยู่ต่อ ทั้งที่รู้ตัวเองไม่มีค่าในที่นั้น การเดินจากไปโดยไม่ทำร้ายใคร โดยไม่ทำร้ายตัวเอง คือการบอกชีวิตว่า ฉันเลือกตัวเอง และการเลือกตัวเอง คือการยกระดับชีวิตอย่างเงียบๆที่สุด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ ใจคุณจะเริ่มเบา ไม่ต้องแบกความคาดหวังของใคร คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครยืนยัน คนที่ไม่เห็นค่าคุณจะเริ่มตั้งคำถามกับการตัดสินใจของตัวเอง และบางคนจะเริ่มเสียดาย เพราะเขาไม่เคยคิดว่าคุณจะกล้าไปจริงๆ ข้อคิดสำคัญจากบทนี้ คุณไม่จำเป็นต้องบอกว่าคุณสำคัญแค่ไหน แค่จากไป จากที่ที่ไม่เห็นค่าคุณ ก็เพียงพอแล้ว เพราะคนที่คู่ควรกับคุณ จะไม่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ อดทน หรือเจ็บ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า
บทที่ 5 เมื่อคุณนิ่ง สงบ และเดินต่อ ชีวิตจะเริ่มดีขึ้น และคนที่เคยมองข้ามคุณจะเป็นฝ่ายมองตามหลังคุณเอง มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก ไม่ใช่เพราะคุณชนะใคร แต่เพราะคุณชนะใจตัวเอง และช่วงเวลานั้นมักจะมาหลังจากที่คุณกล้าหยุดกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า
ความนิ่งที่แท้จริงไม่ใช่การกดความรู้สึก แต่คือการไม่ยอมให้ใครควบคุมคุณ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการนิ่งคือการฝืน ฝืนไม่พูด ฝืนไม่รู้สึก แต่ความนิ่งที่แท้จริงคือการรู้สึกทุกอย่าง แต่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกพาเราไปทำร้ายตัวเอง คุณอาจยังเจ็บ คุณอาจยังเสียใจ คุณอาจยังคิดถึง แต่คุณไม่เอาความเจ็บนั้นไปขอความเข้าใจจากคนที่ไม่เห็นคุณค่า เมื่อคุณเริ่มเดินต่อ พลังของคุณจะเปลี่ยนไปทันที คุณจะเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องหันกลับไปดูว่าใครคิดยังไงกับคุณ คุณจะเริ่มเลือกสิ่งที่สบายใจมากกว่าสิ่งที่ทำให้ใครพอใจ และคนรอบข้างจะรู้สึกได้แม้คุณไม่พูดออกมา คนที่มั่นคงไม่ต้องประกาศ แต่ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกได้เอง ตัวอย่างเปรียบเทียบที่ชัดเจน ลองนึกถึงคุณในอดีตกับคุณในวันนี้ เมื่อก่อน คุณรอข้อความ รอคำตอบ รอการยอมรับ คุณผูกอารมณ์ไว้กับการกระทำของคนอื่น วันนี้คุณยังใช้ชีวิต ยังยิ้ม ยังทำในสิ่งที่คุณรักโดยไม่ต้องรอใคร คนที่เคยมองข้ามคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่ต้องการเราแล้วเหรอ ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยน แต่เพราะคุณไม่ยอมอยู่ในที่เดิม ชีวิตจะเริ่มส่งคนใหม่ เมื่อคุณไม่ยอมติดอยู่กับคนเดิม นี่คือกฎของชีวิตที่แม่นยำมาก เมื่อคุณเคารพตัวเอง ชีวิตจะเริ่มคัดกรองคนให้คุณ คนที่เคยดูถูกจะค่อยๆหลุดออกไป และคนที่เห็นคุณค่าจะค่อยๆเข้ามา ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะพลังของคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองแม้ไม่มีใครชม คุณจะไม่ยอมให้ใครทำให้คุณรู้สึกเล็กอีกต่อไป คนที่เคยไม่เห็นค่าคุณ จะเริ่มคิดถึงคุณในวันที่คุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมที่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับเศษความสนใจอีก ข้อคิดส่งท้ายของบทนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร แค่ไม่แพ้ใจตัวเองก็พอแล้ว การนิ่งไม่ใช่ความพ่ายแพ้ การสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ และการเดินต่อไม่ใช่การหนี แต่มันคือการเติบโตของคนที่รู้คุณค่าตัวเอง ความนิ่งของคุณคือคำตอบสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด ถ้าวันนี้คุณเคยถูกมองข้าม เคยถูกลดค่า เคยรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่เคยดีพอในสายตาใครบางคน ผมอยากให้คุณจำไว้ให้ขึ้นใจ มันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่มันเป็นเพราะเขาไม่เคยมีสายตาที่จะมองคุณ คุณไม่จำเป็นต้องตะโกน ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ เพราะคุณค่าที่แท้จริง ไม่ต้องการการยอมรับจากคนที่ไม่เห็นมันตั้งแต่แรก ความนิ่งไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการไม่เล่นเกมที่คุณไม่เคยชนะอยู่แล้ว ความสงบไม่ใช่การยอม แต่มันคือการเลือกจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อความเข้าใจจากคนผิดคน และการเดินต่อไม่ใช่การหนี แต่มันคือการบอกชีวิตว่า ฉันรู้แล้วว่าฉันควรยืนอยู่ตรงไหน วันหนึ่ง คนที่ไม่เห็นค่าคุณ จะรู้สึกถึงการหายไปของคุณ ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไร แต่เพราะคุณไม่อยู่ให้เขากดได้อีก และวันนั้น คุณอาจไม่ได้รู้สึกสะใจ ไม่ได้อยากเอาชนะ ไม่ได้อยากให้เขาเจ็บ คุณจะรู้สึกแค่ สงบ และเป็นอิสระ สุดท้ายนี้ ผมอยากทิ้งประโยคหนึ่งไว้กับคุณคือ อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่เห็นค่า จงนิ่ง สงบ และใช้ชีวิตให้ดีขึ้น แล้วโลกจะเป็นคนอธิบายแทนคุณเอง